สวัสดีตอนเย็นๆด้วยมาโซระนะคะ ลมกำลังมาเลยค่ะ โอ้ย หน้าหนาวมืดไวมากเลย แสงแทบจะไม่มีแล้วค่ะ ตอนอัพตอนนี้ก็คือประมาณห้าโมงกว่าเองนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันเสาร์เนาะ เสาร์ที่สิบหก เอ้ย เสาร์ที่สิบเจ็ดธันวา คือจะบอกว่า วันนี้แทบจะไม่มีแดด มีแค่สองช่วงนะ เท่าที่จำได้ โอ้โห แบบมืดครึ้มทั้งวันเลย เพื่อนๆ อันนี้คือกุหลาบหอมๆ มาโซระนะคะ สาวญี่ปุ่นมาโซระของบ้านนี้ ดูสิ น้องก็โรยไปด้วยแป้งเหมือนกัน มาโซระ ได้สามดอกนะคะ รอบนี้ ไม่ได้ได้เยอะ แต่ดอกหอมหอม หอมมากเลยค่ะ ดู ดูนางกำลังจะบานนะคะเนี่ย อืม ชอบ ชอบตอนนี้ค่ะ คือ เป็นคนที่ชอบกุหลาบตอนมาโซระตอนเนี้ย ไม่ชอบตอนที่เขาบานแล้ว ชอบตอนนี้เขายังเป็นกลมๆอยู่ แล้วก็มีกลีบบางส่วนที่เป็นบาน